Kan inte låtsas om att det kan inte låtsas om att det kan inte låtsas om kan inte låtsas om att det kan inte låtsas om att det kan inte låtsas om.
のお客様、お渡し口までお越しください。 Customer number sixty-nine.
มื้อนี้นะคะกับซีเทเรียค่ะ
ร้านนี้อยู่ สนามบินคันไซแอร์พอร์ต
ใช่
อยู่ฝั่ง ตึกแอโรพลาซ่า
นี่ เพื่อนๆที่มาเที่ยวสถานีคันไซแล้วหิวอยากหาอะไรรองท้องก่อนและหลังเดินทางนะคะ แนะนำซีเทเรียเลยค่ะ เมนูที่เราสั่งวันนี้นะคะเป็นตัว Recommend Grand Burger ซีเทเรียค่ะ จะเป็นเบอร์เกอร์ขนมปังนุ่มๆ อันนี้เป็นชีสนะเพื่อน
โอ้โห
ชีสแล้วก็ เบอร์เกอร์ชีส อืมขนมปังเขานุ่มมากบอกเลย นุ่มมากอืม และเราสั่งมาเป็นเซต ในเซตก็จะมีเฟรนช์ฟราย และน้ำหนึ่งแก้วค่ะ อันนี้จะเป็น โยยูสุโซดา
ยูสุ
แล้วก็อันนี้จะเป็นโค้กซีโร่ ฝุดฝุดจริงๆ โอ้ my god my god ขนมปังนุ่มมากค่ะ อ๋อโอเค เฟรนช์ฟรายก็ดีงามมาก เช็คเช็ค แน่ เช็คเฟรนช์ฟราย รส corn อืม ดีงาม มันรส วิธีการก็คืออย่างนี้ เทฟรายลงไปในถุง แล้วก็จะโรยผง ใส่ลงไป หอมมาก
ผงในซองนี่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ
เยอะเลย หอมด้วย
น่าจะเข้าจมูกไปแล้ว
เช็คเช็ค เช็คเช็ค อ่า เขย่าแล้วจะมีเลขออกมาไหม ฮะ อืม <laughs> โต๊ะข้างหลังเขย่าแข่งกับเรา <laughs> อืมเขย่าแข่งกันใหญ่เลย
อืม
อร่อย สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการซอสนะคะ ของเขาก็มีแต่ว่าขาย ซอสละ สามสิบ เยนค่ะ อันนี้คือ tomato สามสิบ เยน และอันนี้คือบาร์บีคิวซอสค่ะ
ใช่ไหม
Ultimate Grand Burger อ่า
คือจะได้ขนมปังสามชิ้น
เดะ
แทนที่จะเป็นขนมปังสองชิ้น
ใช่ ขนมปังสามชิ้น เนื้อสองชิ้น ดูชีสดู
อือหือ
ชีส ซอสแบบกลิ่นหอม smoke มาก
บาร์บีคิวนะ
อืม ขนมปังนุ่มมากบอกเลย ทานแล้วนะคะ อืม ขนมปังหายไปไหน ขนมปังหายไป หอมชีส หอมเนย หอม เนื้อ หอมมาก
หอมซอสบาร์บีคิว
อืม หอมมากแบบอยู่ด้วย ไงล่ะ สุดอะ อืม เพื่อนๆ ขนมปังหายไปไหน ขนมปังเขานิ่มมากอะ อืม เนื้อหอม อืม คุณภาพ
ขนมปังนี่กัดแล้วยุบลงไปเลยนะ
ยุบ ซีเทเรีย ดู ขนมปังหายไปเลย
ขนมปังเขาดีจริงที่นี่
มันดีจริง ชีส กินของคาวแล้วต้องตามด้วยของหวานต่อค่ะ วานิลามิลเชค จะเด็ดแค่ไหน มันก็
เฮ้ย
<laughs> อืม เอาเลยเนี่ย ดูเหนียวมากบอกเลย ดูเหนียวมาก เทไม่หก เหนียวมากอ่ะ เหนียวมากอ่ะ คือแบบ
เหมือนบ้านเราไหม
เออ
อะไรบิซาดบิซาด เออพอแล้วมั้ง
เดี๋ยวกิน
เดี๋ยวเอากิน
อืม อืม หอมนม หวานวานิลา นิดๆ แต่เหนียวนุ่ม ละมุน เนียน
คุ้มเลย
เด็ดถือว่าเด็ด
สองร้อยเก้าสิบเยน
เก้าสิบ ของเขาเด็ดจริง